บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดสบายดีทุกท่าน เอฟ ซี นะ อ่ะนะผม เดี๋ยว ลงนะใส่บวงครับใส่บวง อ่าใส่บวงหนูนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวมันนี่ข้ามห้วยไปฟังพุ่นฟังพุ่นแหละ มองที่มันเคยอยู่หนูเคยอยู่นะ เอฟ ซี นะ เจ้าของหน้ามันบอกว่ามาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนะ เอฟ ซี อ่าเบิ่งหน้าเขาพี่บ่าวน้ำครับ ว่ามันไปอยู่ในกระจกขึ้นรอสิวะ <laughs> เดี๋ยวข้ามห้วยไปนะครับข้ามห้วยไป เข้าบ่าวก็ ใหญ่แล้ว เต็มพื้นที่แล้ว ครับ อืม อืม นี่ครับ ย่างเอา เดินเอาเดินเอา ปีนี้ปลาให้หน้าบ่ค่อยหลายปานใด เอฟ ซี หรือว่า มันยังบ่ทันใหญ่ก็บ่แน่ใจนะครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ฝนตกอีกจักรอบหน้าปลาน่าสิลง สวิงให้แล้วนะครับ เอ้ยนกเพิ่น เล่นเข้าตับตับตับ เอฟ ซี นะ โอ้ยนี่หญ้าเต็มเลยนะครับ ให้นี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เขามันใหญ่ก็เริ่ม ปิดมิดนะครับเห็นดินแล้วนะครับผม เอฟ ซี นะ สามสามเดือนสี่เดือนแล้วไปเอา ไปเฝ้าไปเฝ้าข้ามห้วยไปนะครับพูดละ อยู่ใต้ต้นสะเดานะครับผม นี่มาเบิ่งมาแย่งกันว่า เด็ดสำใดนะครับ โอ้โหโอ้โอ้ตรงนี้ นะเป็นไม้เด็ดตรงนี้ อืมโอเคนะ ตรงข้างกับเทน่านะครับผม ไม่ใช่รอยตีนหนูรอยตีนคน <laughs> โอ้ยเอา เอา ถ้าเป็นหนูก็ โอเคอยู่นี่ หรือว่าคนเหยียบอ่ะ เออหนูนะเป็นหนูนี่เป็นหนูนี่ นี่เราอย่าล้มใหม่ๆนะครับผม อ่ะอย่าลีลาใส่เลยบรรเลง ตามสูตรเรา สูตรเดิม มือถึกเกี่ยวบาดไอ้ทีนะเกือบ เกือบเกือบเดี้ยง อืม เฮ้ย อืมเอา มีมีอะไรไม่เหลือ อืมนิด นิดอืมนะไป โอ้ ดักสองตัวเลยวะบวงเยอะ นักกลัวอืม อืม ตัวนี้ตัวหนึ่งตัว อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ครับเน้นตอนมายามบวงนะครับผมว่าสิโดนยังนะ เอฟ ซี นะรับรองว่า เราใจตกใจสุดนะครับ เอฟ ซี ยามบวงไปก่อนนะครับที่ใส่วางเว้นนะครับผม เอฟ ซี ถือเป็นการไล่หนูให้เข้าบวงเลยนะครับ เอฟ ซี มาลุ้นมาเอง คือหรือบ่คือหมานหรือบ่หมาน หรือว่าเป็นเลอร์ ถ้า แรงนี่บ่คือกับพูดแหละมือเศร้านะครับผม ถ้ามือเศร้าบ่คืออยู่กับพูดแหละ มือพูดแหละบัดนี้ ใส่สองมือสามมือบ่ได้คือต้องง่ายเก็บเก็บกู้ อืม อืม ผ่านห้วยคือเก่า มามา ถ้ามีเสียงดังหูหูก็ ถ้าโดน อะไรกันงูยังไม่ออก มีมีเก็บ มีเก็บอีกจ้ะ มีชนหรือเปล่าเอ่ย ชนก็ไม่ชน แต่หนูยังยังไม่ออกมาหากิน ไม่ใช่หมอย อือหือ ไม่ใช่หมอย เอฟ ซี ทำไมต้องส่งเสียงแล้วตอนนี้ อืม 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 มิสซิลี ตายแล้ว โอ้ ใส่ถุงโดนโดนเต่าเฉยพี่ เต่าติดบัว โอ้ย ตาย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  มาจะอีกมือนี่ โอ้ ดู เอฟซีดูโชว์ป่ะ โอ้กูไปเอามึง มาอย่าง โอ้ ตัวคอเต็มเลย โอ้ย ตกใจสุดขึ้นนี่พี่นะ เอาเฮ้ย เหลียวหอย โอ้ยเพลไป โอ้ยเอาอยู่ว่าตายเลยหอยโบโบ กูไปเอามือปึกเตาเดี๋ยวปล่อยครับปล่อย โอ้ กูคอซะสวยเลย โอ้ย อีปล่อยไม่เอ้ย ยังลิ้นห้อยมึง ติดสวยงามเลย เอ๊ะ คอมาออกมาคอ โอ้ยมึงเจอบ่เจอสูตรเด็ดกูบ่มึง โอ้ย เฮ้ย ขอมา เฮ้ยขอมึง เอามึงตายมึงพูดออกมาเลย เออ รับประกันปลอดภัยเลยครับพี่น้อง ลูกขาดูอะไรไม่รู้คอป่ะ นายคอเต็มไอ้พี่นะ โอ้ย นี่นี่ก็มีประเทศไทยเลย คุณนะ เขาสลึกเลย อืม อืม อืมอย่างเต่ากิซิโบอ่ะ เท่ เขาหัวมุมอะไร อืม อืม เออคอมา จะมันจะตาย ไม่ต้องการมึงมึงเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ เออ อืม เดี๋ยวไปศพมันรู้มึง เต่าเอ้ยเต่า คอมันลึกเกินนะนี่หัวนี่ อืม คอมา อืม เอามือเกยกัดอีก ใจนี่ เออคุณอ่ะ อย่าบึ้งเขาหัวนะ ตายแล้วตัวนี้ อืม เต่าโชคร้าย อืม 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 อืมเจ็บนึงมึง รอดแล้วรอดแล้ว ไอ้เต่าเอ้ย อืม อืม อืมอืม อืมนี่ รอดตายแล้วมึง นี่ว่ายัง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยมึงเอาหัวเข้ามาให้ หัวหมอนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ นี่มึงออกเขาให้ งงนะ นั่นมันกลัวนะนะ กูช่วยมึงนี่นะ เอ๊ะหาเรื่องอะไรหนึ่ง ต่อหาเรื่องแล้ว อืม อืม สวย อยู่สั่นมึงเนี่ย เนี่ย เฮ้ย อยู่เฉยว่ะอยู่เฉย อืมสิ ดีแล้วอืม อืม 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 ขอขาดมึง มึงขาดมึง อืม ทำเป็นบวกกันมึง อืมมาให้ เฮ้ยเฮ้ย อืม มันลังให้มันรู้ทางใครทางใครมึง นั่นหางจุกตูดมึง เฮ้ย เจอไปโดน นึกเป็นหนู ไม่จากทางใครนะ เกือบเลยมึงเกือบ เกือบคอขาดเลยมึงเลย อ่ะโอเคเอ้ยพี่ เล่นนี่ก็ยังยังบุมียังเกิดขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อ พรุ่งนี้ต่อนะครับผม อ่ะขอบคุณการรับชมนะครับ รอครับรอสวัสดีครับ